ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลนะคะ สองพี่น้องส่ง เดี๋ยวเราไปส่งไอเดียโรงเรียนก่อนนะ ทางโน้นก็จะเป็นยายนะ นั่งก๊อกป๊อกอยู่ นี่ก็จะเป็นตานะ นี่ ยามเช้านะคะ ก่อนกินข้าว ตื่นเช้าได้เวียกหลาย ตื่นสายได้เวียกหน่อยพี่น้อง พ่นยาเสร็จก็ต้องได้อีกนะ เสียหญ้าได้หญ้า ไปดูภูเขากันนะคะ ทางนี้เห็นภูเขาเล็กน้อย ทางนี้ไม่เห็นเลยนะคะ ทะเลหมอกพี่น้อง ว้าว ภูเขาด้านนี้สวยงามเสมอนะ ภูหลวงนะ ส่วนทางภูตักมองนะ ภูเขากลับมาแล้วนะคะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรทำก็น่าจะได้หญ้าข้าวนะคะ พาชมบรรยากาศนะคะก่อนที่จะไปส่ง เด็กๆไปโรงเรียนนะคะ พอมาต่อก็จ้ำเอาจ้ำเอา ขยับไปได้ตรงมันล่มมุน เสียดายล่ม อ่ะนะคะพี่น้องเมื่อวานเนาะสำหรับเรื่องถนนคอนกรีตนะคะ ทางเทศบาลเขาออกมาสำรวจออกมาวัดเนาะว่าได้กี่ร้อยเมตรนะคะ ก็จะได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบ เมตรนะคะจากสิ้นสุดถนนคอนกรีตนะคะ วัดมาเมื่อวานดึงตลับเมตรมาก็จะถึงเสาไฟตรงนี้นะคะหน้าบ้านเราพอดีเนาะ เมื่อวานนะคะ ทางเทศบาลเนาะ ก็มากันหลายสิบคนเลยทีเดียวมาเห็นถนนเส้นนี้นะคะ ถึงกับตกใจนะคะว่าชาวบ้านเข้าออกสัญจรยังไงนะคะ กับการเข้ามาในบ้านของตัวเองเนาะ เพราะว่าเส้นนี้นะคะจะมีบ้านอยู่สามหลังนะ คือมีบ้านลุงนี้มีบ้านหนูแล้วก็บ้านแม่ปุ๊กอีกหลังนึงนะคะ ก็ถนนสุดโหด เมื่อวานทางเทศบาลมานะ ดึงตลับเมตรมาหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร สองร้อยห้าสิบเมตรเนาะก็จะถึงหน้าบ้านหนูเนาะ การสัญจรก็จะสะดวกขึ้นนะคะ ปีหน้าฟ้าใหม่เราก็จะไป ขออีกนะคะ งบประมาณสำหรับการสร้างถนนคอนกรีตเข้ามาในบ้านเนาะ ก็นะคะ สุดแสนดีใจนะ น้ำไหลไฟสว่างหนทางก็มานะ พี่น้องตามแบบฉบับเนาะ ก็ขอบคุณนะคะ หน่วยงานนะ ที่ยื่นมือเข้ามาช่วยนะคะ ก็ เมื่อวานพ่อมาต่อยก็ไป ไถนากับลุงวิทย์นะคะ ก็ได้นำรถไถกลับมาด้วยนะคะ โอ้ผักเราสวยงามนะ ได้ขับรถไถกลับมาด้วย เพราะว่างานทางนู้นเสร็จแล้วเนาะ ก็เอามาไว้ที่บ้านเรานะ ส่วนวันนี้จะทำอะไรบ้างนั้นนะคะ เดี๋ยวต้องรอดูสายๆเนาะว่า ภารกิจของเราวันนี้ เราจะทำอะไรนะคะ ลุงนี้จะไปไหน เอ้า อันนี้ก็อยากไป สมุนวิ่งไปวิ่งมาเห็นได้ยินเสียงรถก็วิ่ง ถ้าเราสตาร์ทเครื่องนี่โอ้ยอย่างเร็วนะ นี่ผักของเรากำลัง จะเปลี่ยนยอดนะ ใหม่แล้ว อันนี้ สวยนะพี่น้อง ใส่ปุ๋ยแล้วนะ ผักคุณตู่ของเราก็นี่เป็นดอกแล้ว เดี๋ยวมันก็ร่วงลงนะ ร่วงลงแล้วก็เป็นเบี้ยมาเนาะ เป็นต้นใหม่ เดี๋ยวเราจะเอาไปขยายนะ ส่วนดอกแคของเราก็งามงามนะคะ ต้นดอกแคยอดอย่างสวย ลวกกินกับแจ่วนะ มะเขือของเราก็เป็นลูกสองลูกต้นละลูกสองลูกนะคะ ส่วน ฟักทองนะคะ ก็จะกุดๆจังๆหน่อยเนาะ เพราะว่ามันไม่เหมาะกับฤดูฝนแต่เราก็ไม่ได้ตั้งใจปลูกนะคะ พี่น้องเรากิน เนื้อมันเนาะแล้วเราก็หว่านเมล็ดมันไปทั่วที่ทั่วแดนนะคะ แล้วมันก็ออกมาแบบนี้นะ เก็บผักอันนั้นทีอันนี้นิดหน่อยนะ แบ่งเก็บ นะ แล้วก็เอามาลวกนะคะ จิ้มแจ่วกินส้มตำนะ กินกับป่นกับ หลายอย่าง นะ ส่วนมะละกอของเรานะ ถ้าออกหมดนี่นะ โอ้ ทุกต้นนะคะ พี่น้อง ก็จะเหลือกินเลยทีเดียว เพราะมันหลายต้นนะ นี่ทางโน้นก็มี ต้นนี้นะคะ ก็เป็นต้นเก่านะที่ อยู่ที่ครัวห่างๆเนาะ กินหลายลูกแล้วแหละนะคะ ต้นนี้ก็กำลังจะเกิด นะก็คงจะเป็นก้านยาวเนาะพี่น้องเนาะ ผักสวนครัวรั้วกินได้ อันนี้เขาเรียกรั้วกินได้จริงๆนะคะ แล้วก็ส่วน อะไรนะ ผักวงผักหวานนะนี่ก็ขึ้นไปตามกับต้นลำไยนะต้นพี่เลี้ยงเนาะโอ้โหถังขยะเรา ล้อมรอบไปด้วย ยอดฟักทองนะคะ มีแต่แนวอยู่แนวกินพี่น้องนี่มะม่วงไม่อึดกินนะ กินได้ตลอดทั้งปีเยอะแยะเลยนะคะ หลายลูกมากเป็น ร้อยๆลูกนะเมื่อวานพี่ลุงวิทย์เนาะคนภูทรก็เก็บไปกินที่บ้านนะคะ ก็อัปเดตสถานการณ์เรื่องราวต่างๆในแต่ละเช้าให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะคะก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะก็ถึงยอดวิวจะน้อยนะแต่เราก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่ส่งกำลังใจให้พวกเราในทุกๆวันเนาะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนพบกันใหม่สวัสดีค่ะ